การดูแลแก่นแท้ยามมีภัย ได้ยินเสียงใดให้ละวางเสียงนั้น รู้เห็นสิ่งใดให้ละวางสิ่งนั้น ต้องไม่รับรู้ ไม่รับเห็น ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงคนข้างบ้าน ร้องเพราะกำลังจะตาย หรือได้ยินเสียงใดที่น่าหวาดกลัว ต้องได้ยินแล้วผ่านเลยไป หากละวางไม่ได้ จะเกิดอาการตายก่อนตาย คือรู้ว่าตนเองจะต้องตายแน่ๆ หรือการตายทั้งเป็น ยอมรับให้ได้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องมีสติตลอดเวลา อย่าอยู่นิ่งเฉย เพราะจะทำให้กลัวมากขึ้น ควรหากิจกรรมทำ อย่างเช่นอ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้จิตเป็นบวกเกิดความอิ่มเอิบ สังเกตธรรมชาติก่อนนาทีวิกฤตจะเกิดขึ้น ลางบอกเหตุก่อนเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ท้องฟ้ามืดมิดผิดปกติ ใบไม้จะพลิกคว่ำ พลิกหงาย แลดูหดหู่ สัตว์ทั้งหลายจะไม่ปรากฏกายให้เห็นเลย แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน จะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลนผิดปกติ หรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึม เรื่องเวลาที่แน่นอนนั้น ขอบอกตามตรงว่าไม่ทราบ เพราะจริงๆแล้ว น่าจะเกิดตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตามที่นอสตราดามุสทำนายเอาไว้ แต่เมื่อดูจากเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้ว ภัยธรรมชาติที่รุนแรงอย่างไม่เคยพบเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ และจากคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์ต่างๆคิดว่า จะเกิดภายใน หนึ่งถึงสาม ปี เป็นกรรมของสัตว์โลกนะ ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกว่าระบบจะเริ่มร้างมนุษย์ปลายปี สี่เจ็ด ที่แรกคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว จิตเกือบเผลอปรามาสครูบาอาจารย์ แล้วจะมีเหตุอื่นมาล้างเรื่อยๆ ด้วยระบบภัยพิบัติทางดินน้ำลมไฟ โรคระบาด และอุบัติภัยสงคราม และจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนพระจักรพรรดิลงมา ภัยพิบัติจึงจะสงบ ต่อไปที่จะวิบัติหนักๆ ก็คือไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อเมริกา เคยถามครูบาอาจารย์ว่าไม่เคยมีใครเปลี่ยนได้เลยหรือ ท่านบอกว่าไม่ได้ ท่านว่าปู่ยีเวาก็ป่านพระเจ้าเว้านั่นแหละ ในโลกนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้เพราะกรรมของมนุษย์เป็นเช่นนั้น สำหรับเมืองไทยต่อไปกรุงเทพก็ไม่ใช่จะปลอดภัย เพราะฝ่ายรักษาภายในของกรุงเทพเริ่มถอนระบบออกไปมากแล้ว และต่อไปภาคใต้แทบจะไม่เหลือจะเป็นเกาะเป็นแก่งทั้งหมด เราเข้าใจว่าภัยพิบัติในภาคใต้ เป็นสัญญาณของยุคจักรพรรดิที่กำลังจะเริ่มต้น ที่จริงมีสัญญาณอย่างอื่นแต่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล สำหรับผู้ที่ไม่มีหน้าที่ และจะเข้าไปถึงระบบธาตุเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ ถ้าใครมีจิตที่เอ็กซเรย์ธาตุได้ ก็จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร อย่างแก้วมังกรและแก้ววิเศษของเทวดา ก็อาจเป็นของไร้ค่าในโลกมนุษย์เพราะความไม่รู้ ครูบาอาจารย์เคยเล่าว่า แค่หน้าโก่งหลังขึ้นมามนุษย์ก็ตายเป็นเบือแล้ว ต่อไปบางทีก็จะหายไปทั้งเกาะ นี่ยังไม่นับภัยพิบัติจากเท้ากกนาคแถวลพบุรี ที่ไหนไม่ช้า คือช่วงท้ายๆของภัยพิบัติจะลุกขึ้นมา ภายในเพื่อไปรอรับพระจักรพรรดิ ขณะที่ทหารลิงสิบแปดกองพล ที่เคยเฝ้ายักษ์ตนนี้อยู่ที่อื่นครูบาอาจารย์ท่าน ก็ว่ายักษ์กกนาคตนนี้มีพิษมาก แค่พลิกตัวพิษของยักษ์ก็จะทำให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงได้ มนุษย์จะตายไปครึ่งโลกแต่คนที่มีศีลก็ไม่เป็นไร เราค่อนข้างมั่นใจ ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยจะได้เป็นมหาอำนาจและไทยกับลาวจะรวมกันเป็นหนึ่งคือประเทศเดียวกัน ท่านไหนขยันหมั่นเพียรรักษาศีลภาวนา ก็จะได้มีโอกาสอยู่ในยุคใหม่ต่อไป ส่วนท่านที่ยังไม่มีศีลธรรมพอก็คงจะต้องไปตามวิธีกรรมของตนเอง ศาสนาอื่นนั้นไม่มีเหลือ เมื่อถึงเวลาแล้วจะหนีตายมาพึ่งศาสนาพุทธกันหมด เท่าที่ทราบต่อไปมหาอำนาจอย่างเช่นอเมริกาอังกฤษ จะต้องมาพึ่งพาไทย ศูนย์กลางโลกศูนย์กลางศาสนาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งต่อไป ที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยจะเป็นใจกลางโลกใจกลางศาสนา ในยุคจักรพรรดิทางโลกจะถูกปกครองโดยสามร่มโพสีอัญญาสิทธิ์และอัญญาธรรม พระจักรพรรดิจะเป็นพระมหากษัตริย์ของโลกอย่างที่พวกยิวเขาคิดจะครองโลกกันนั้นไปไม่ถึงดวงดาวหรอกเพราะวิทยาศาสตร์ถึงทางตันแล้ว เหตุที่เกิดในภาคใต้ซึ่งเป็นเขตพระพุทธศาสนา อย่างรุนแรงขนาดนี้ ต่อไปเหตุที่เกิดในเขตศาสนาอื่นๆนั้นจะรุนแรงกว่านี้มาก และความหมายนะที่จะเกิดขึ้นนั้นก็จะมากด้วย ถ้าหากศึกษาถึงเชื้อของจิตวิญญาณเดิมของการมาเกิด ก็จะเข้าใจว่าอย่างอิสลามและคริสต์นั้น เชื้อจิตวิญญาณเดิมหรือต้นธาตุของจิตวิญญาณของพวกนี้เป็นพวกยักษ์ตระกูลต่างๆดังนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านว่า พวกยักษ์นอกศาสนาเขาตีกันนั้น ก็พวกยักษ์เหล่านี้แหละที่มีปัญหากัน และพวกยักษ์เหล่านี้ก็มาเกิดมากในยุคนี้ ส่วนในเขตประเทศไทย และประเทศใกล้เคียง จะเป็นเชื้อนาคเชื้อเทวดาเชื้อครุฑ คนในเขตประเทศไทยส่วนใหญ่ ก็วนเวียนอยู่กับการเกิดเป็นเชื้อต่างๆเหล่านี้ ขึ้นอยู่กับชาติที่ทำมาทำบารมีมาแต่เด่นๆว่า เคยทำบารมีในภพภูมิไหนมามาก ก็จะมีความเกี่ยวพัน กับภพภูมิเหล่านั้น และเมื่อถึงเวลาก็จะเป็นการทำบารมีร่วมกันระหว่างภพภูมิ และบางครั้งการทำงานจากภายใน ก็จะส่งผลออกมาสู่ภายนอก แต่คนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน ที่เห็นก็คือผลที่แสดงออกมาภายนอก แต่คนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน ที่เห็นก็คือผลที่แสดงออกมาภายนอก และพยายามอธิบายกันด้วยเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการรู้นอกแต่ไม่รู้ใน คล้ายๆกับวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายเหตุผลภายนอก แต่ไม่เข้าใจถึงกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นเหตุอยู่ภายใน นี่คือรู้ไม่แจ้งในเรื่องนั้นๆก็เลยเกิดความ ใครที่คิดจะทำบุญกุศลอะไรก็ให้รีบเร่งทำ หากเมื่อใดที่ผู้ที่เขาได้พระอินทร์ เขาทำอธิษฐานบารมี เพื่อดูแลพระศาสนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของการปรารถนาพุทธภูมิ ระบบที่เขาทำหน้าที่ภายใน เขาก็จะทำงานตามลำดับ เมื่อถึงตอนนั้น คุณจะเห็นคุณค่าของศีลธรรมของศีลห้าศีลแปดของบุญบารมี ที่แต่ละท่านบำเพ็ญเพียรสั่งสมมา ให้ลองนึกถึงเหตุการณ์คลื่นยักษ์ในภาคใต้ คลื่นยักษ์ขนาดไหน ที่จะทำให้ด้ามขวานไทยเหลือเป็นเกาะเป็นแก่ง และคลื่นยักษ์ขนาดไหนที่จะสามารถทำให้เกาะขนาดประเทศไต้หวัน หายวับไปได้ในพริบตา เมื่อไรก็ตามที่นาคใหญ่ทำงานจะสั่นสะเทือนไปทั้งโลก หากจะเทียบเหตุการณ์ในภาคใต้ที่ผ่านมา เป็นแค่นาคใหญ่โกงหลังหรือสะดุ้งเพียงเล็กน้อย ลองจินตนาการดู หากพวกนาคบางพวก มีหน้าที่ทำฤทธิ์ เพื่อล้างพวกมีศีล ไม่เพียงพอสำหรับอยู่ในยุคพระธรรมบนโลกนี้ ก็จะเหลือคนไม่มากอย่างที่พระสูตรบอกไว้ จากที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมเป็นตัวกำหนด เพราะยุคพระยาธรรมิกราชก็เป็นพุทธประเพณี เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในกึ่งกลางพระพุทธศาสนา ในยุคของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อย่างในยุคพระเวสสันดร คือซึ่งเป็นช่วงประมาณกึ่งกลางศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง หลังจากพระเวสสันดรได้พรแปดประการจากพระอินทร์แล้ว หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดยุคพระยาธรรมิกราชหรือยุคพระจักรพรรดิขึ้น ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าลูกชายของพระเวสสันดรจะเป็นพระจักรพรรดิในสมัยนั้น ในยุคร่วมสมัยในปัจจุบันนี้ มีบุคคลผู้หนึ่งทำทานบารมีจนได้พรแปดประการ จากพระอินทร์แล้วเช่นกัน ก็พอจะอนุมานได้ว่ายุคพระยาธรรมิกราชนั้นเข้ามาใกล้ปลายจมูกแล้ว ความประมาทต่อไป จะมีพระจักรพรรดิเป็นผู้ปกครองโลก พระยาธรรมิกราชจะคล้ายกับพระสังฆราช และจะมีพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่ง จะทำหน้าที่คล้ายกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งสามร่มโพสีก็คือสามโพธิสัตว์ที่ลงมาทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วก็มีเราอัญญาสิทธิ์ อัญญาธรรม ที่ตามลงมาทำหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง บางคนก็รู้ตัวแล้ว บางคนก็อาจยังไม่รู้ตัวเอง ถึงเวลาแล้วก็คงจะได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งบางท่านก็จะมีชื่อเสียงในหมู่เทพเทวดา นาคครุฑกุมพันธ์ ฤาษี มุนี ดาบส เป็นต้น พวกเขาเหล่านั้นก็รอยกพระยาธรรมิกราช แต่พวกมนุษย์ไม่รู้จัก เพราะท่านเหล่านี้จะอยู่อย่างเงียบๆและลี้ลับ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเปรยๆให้ฟังว่า สำหรับผู้ทำบารมีเข้มข้นแล้วนั้น ดังบ่ดี ดีบ่ดังเช่น เรื่องธาตุแก้วเจ็ดประการที่เริ่มเข้ามาสู่ระบบแล้ว และมีสิ่งของอื่นๆอีกหลายอย่าง ที่กระจัดกระจายกันอยู่ในหลายประเทศเป็นต้น